นี่ครับไอติมมาลองกินกัน ไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนกด subscribe กดกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G and A นะครับ วันนี้ผมได้ของแปลกมาจากห้าง Donki นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูเลย นี่
Wow.
ถุงจาก Donki นะครับมาเดี๋ยวดูกันที่โต๊ะเลย อ่าผมเตรียมโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวดูกันว่าอันแรกเป็นอะไร ก่อนอื่นเริ่มจากไอศครีมถุงนี้ก่อนเลยนะครับอ่า มามาแกะกันครับ อ่าตอนแกะได้แล้วก็จะออกมาดูสิ
Wow.
ว้าว เป็นไอศครีมประเทศจีนมั้งครับ ไม่แน่ใจหรือญี่ปุ่นไม่รู้ นี่ครับเป็นไอศครีมนมมั้ง เท่าที่ผมเห็นนะนี่จะประมาณนี้เลย รูปลักษณ์ภายนอกก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างๆอ่า นี่อ่า นี่ประมาณนี้นะครับอ่า อ่าเหมือนเป็น เท่าที่ผมเห็นนะก็น่าจะเป็น ไอติมนมข้างในก็จะเป็นไส้ นมข้นหวานอะไรประมาณนี้อ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับทุกคนนะ ก่อนอื่นนี่แกะตรงนี้ อ่า ดีนะครับเปิดกันเลย อ่าข้างในก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแท่งครับนี่ เอาแท่งสวยๆมานี่ มันจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วข้างในก็จะมีห้าแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับ อ่ามาเดี๋ยวแกะให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ อ่า มาครับเดี๋ยวแกะให้ทุกคนดูกันเลย อ่าว้าวสวยงามครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ น่ากินมากเลยครับนี่ นี่น่ากินมากอ่าลองชิมกัน นี่ครับไอติมมาลองกินกัน นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนนมข้นหวานครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่ากินต่อ อืมอร่อยครับ ใช้ได้เลย มันจะเป็นความเป็นไอติม กับนมข้นหวานนะครับไอติมนมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก ลองไปซื้อกันได้นะครับนี่ ยี่ห้อโลตินี่ อ่า อร่อย ซื้อกันได้นะครับ อันนี้ซื้อได้ที่ Donki เลยนะครับ ครับผมกินหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ของของแปลกจาก Donki อี พี สอง ติดตามอีกคลิปเลยนะครับ และสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนกด subscribe เสร็จ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ